4 เมตร 10 เซน นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ ลอง ทำดูได้นะครับสำหรับ ต้องลองฝึกลองทำดูนะครับ อีกมุมนึงนะครับมุมนี้ ลองอ่านดูนะฮะ โดยประมาณนะครับอันนี้ก็ 0.5 0.6 นะฮะอันนี้ก็มันอยู่ตรงกลางก็ 0.65 นะครับ 0.65 คูณ 10 เท่ากับเท่าไหร่ครับ พิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ให้หน่อยครับถ้าพี่ๆเข้าใจนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดหัวใจกดติดตามนะครับ หรือต้องการ ทราบวิถีชีวิตช่างรังวัดก็ กดติดตามไว้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์